สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยังอยู่ที่คาเฟ่ใกล้บ้านฉันอยู่เลยนะคะ ก็ยังตัดคลิปไม่เสร็จเลยนะคะ อันนี้เป็น EP ที่ 2 นะคะ
ตอนนี้นะคะข้าวมาแล้วนะคะ ข้าวตอนนี้เลย เออ ข้าวกะเพราทะเลนะคะ เราจะกินข้าวก่อนหรือเราจะไปถ่ายรูปต่อคะ เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะคะ พักเบรกแป๊บนึงนะคะ แต่น้ำเรายังไม่มาเลยอะ
เวลาที่เราไปนะคะ
เอ้ยหยุดหยุดหยุด
ทุ่ม 14 นาทีนะคะ
เราไปไหนน้ำตก
เราก็เลยยังเดินถ่ายรูปได้ทั่วๆนะคะ เพราะว่ายังไม่มีคนมาไม่มีลูกค้า มีลูกค้าอยู่2โต๊ะนะคะ เราก็เลยถ่ายรูปได้ ทั่วเลย เขามักจะนิยมเข้า ตอนประมาณ2ทุ่มขึ้นไปนะคะ ถ้าเราอยากถ่ายรูปนะคะ เราต้องไปนะคะ แต่หัววันเลยนะคะ
เอายก
บรรยากาศดีนะคะ
เอาตูดจ้องกล้องตัวเอง
วิวสวยนะคะ คาเฟ่น่ารักนะคะ แต่จะบอกว่าซุ้มกระโจมนะคะ มันร้อนมากเลยนะคะ มันน่าจะเป็นร้อนโคมไฟนะคะ เพราะว่า โคมไฟนะคะ แบบเป็นสปอตไลท์นะอยู่บนหัวเรานะคะ ถ้าแนะนำนะ ถ้าจะนั่งแบบเย็นๆนะคะ ให้นั่งโต๊ะตรงต้นมะม่วงนะคะ ที่ไม่มีโคมไฟนะคะ ให้นั่งซุ้มใต้ต้นไม้ที่ไม่มีโคมไฟนะคะ จะเย็นมากเลย
เอากินนี่ก่อน
โอเคนะคะ Popklin นะคะ ก็กลับไปถ่ายรูปต่อนะคะ เพราะว่ารออาหารอยู่นะคะ ก็ฆ่าเวลาด้วยการถ่ายรูปนะคะ สวยๆไป จะมีซุ้มสวยๆนะคะ ให้เราได้ เดินถ่ายรูปชิลๆนะคะ เนี่ยซุ้มกระโจมแบบนี้นะ จะมีไฟสปอตไลท์อยู่ด้านบนนะคะ นั่งแล้วมันร้อนนะคะ แนะนำนะคะ ให้ร้านนะคะ นำพัดลมตัวเล็กๆนะคะ มาเสริมนะคะ คอย พัดให้ลูกค้านะคะ จะได้นั่งได้นานๆนะคะ สำหรับการถ่ายรูปให้สวยนะคะ ถ้าเราอ้วนนะคะ เราก็ หันข้างนะคะ หันข้างนะคะ ให้มันจะมีแบบ มันจะดูมีเอวนะคะ หันข้างแอนอกนะคะ แอนก้นนะคะ มันจะดูแบบมีเชฟนะคะ แบบว่า มีมูฟเมนต์นะคะ หันข้างเข้าหากล้องนะคะ อย่าหันมาเต็มๆนะ มันจะดูใหญ่นะคะ แล้วก็เอามือวางนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อปกปิดหน้าท้องนะคะ เราต้องหันข้างให้มันดูแบบเห็น body นะคะ ที่มีเอวมีสะโพกนะคะ Popklin นะคะ ได้นั่งทุกโต๊ะเลยนะคะ ในค่ำคืนนี้ เพราะว่า Popklin เดินสำรวจทุกโต๊ะเลยนะคะ ก็ถ่ายตรงกระโจมนี้นะ ซุ้มกระโจมแบบนี้นะคะ ก็มีหลายซุ้มนะคะ Popklin นะคะ จะใช้กล้องหน้านะคะ เราจะได้เห็นนะคะว่า
มันรับแสง
เราจะโพสท่าไหนนะคะ แล้วมันอ้วนหรือไม่อ้วนนะคะ เราจะได้เห็น body ของเรานะคะ ลักษณะการโพสท่าของเรานะคะ นี่สังเกตนะคะ เพราะว่า Popklin นะ เป็นคนอวบๆนะคะ ก็จะหันข้างเข้าตลอดเลยนะคะ เพื่อให้ดูมี body มีเอวมีสะโพกนะคะ ชุดอันนี้ก็สำหรับคนอวบนะคะ ต้องหาชุดแบบว่าที่มันแบบเน้นเอวหน่อยนะคะ ให้มันเข้าเอวเข้ารูปนะคะ อย่างเช่นเกาะอกแบบนี้นะคะ มันจะแบบเข้ารูปมันจะดูไม่พองนะคะ
เออไปเลย
แต่เราจะมาพองตรงกระโปรงได้นะคะ
เออไปอีก
เพราะว่า Popklin นะก็ไม่ใช่คนสะโพกใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็มาพองตรงช่วงกระโปรงนะ มันก็จะใส่แล้วจะดูผอมช่วงลำตัวนะคะ นี่ก็เป็นท่านั่งแบบชิลๆนะคะ แล้วก็มือเท้าไปนะคะ ให้ดูแบบผอมๆอ่ะ จับผมจับโบนะ แล้วก็วางที่ตัวนะคะ วางที่ขานะคะ จะดูผอมมากเลยเห็นไหม แต่เราต้องยืดอกนะคะ มันจะดูแบบหลังจะไม่งอนะคะ มีมุมน้ำตกนะคะ ก็ไปถ่ายรูปมุมน้ำตกกันนะคะ ชุดนี้เป็นท่ายืนนะคะ หมุนนิดนึงนะคะ เพราะว่ากระโปรงเรามันพลิ้วนะคะ ต้องหมุนโชว์นิดนึง หันข้างนะคะ หันข้างซ้ายข้างขวานะคะ ก็หันข้างๆไปนะคะ อันนี้เป็นการบอกมุมตากล้องนะคะ จะได้เห็นน้ำตกนะคะ แล้วก็เห็นมุมนั่งโต๊ะนั่งด้านหลังนะคะ นี่เท้าเอวจับกระโปรงนะคะ หมุนนิดนึง มูฟเมนต์นะคะ ไปนี่ให้ตากล้องพาตามมาเรื่อยๆนะคะ ติดตามนะคะ EP 3 นะคะว่าเราจะไปถ่ายมุมไหนกันต่อนะคะ สามารถหาชมคลิปรูปภาพชิลๆที่คาเฟ่ใกล้บ้านฉันได้นะคะ ที่ช่อง YouTube Popklin นะคะ เราได้ลงไว้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ
อยากให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์ไว้ใต้
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถึงช่องนี้นะคะ Popklin ไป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 เราไปเที่ยวกัน ไปเราไปเที่ยวกัน ไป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 เราไปเที่ยวกัน ไปเราไปเที่ยวกัน ไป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 เราไปเที่ยวกัน ไปเราไปเที่ยวกัน ไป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 ต้นอะไรคะ สวยจังเลยนะคะ ทริปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปจบนะคะ คาเฟ่สุครีบคาเฟ่นะคะ
ใครไม่รักเราเราก็อย่าไปรักมัน
อยู่ตรงห้วยสุครีบนะคะ จะ
เย่
อยู่ตรงประมาณกลางสะพานนะคะ
เย่ เย่เย่
สะพานที่ทำใหม่นะคะ จะอยู่ตรงกลางสะพานใช่ไหมคะ แต่จะถัดจากกลางสะพานไปนิดนึงนะคะก็จะถึงแล้วนะคะ
เกิดมาก็มาตัวคนเดียวมาเติมเต็มสไตล์แค่คนคนเดียว
เป็นคาเฟ่แบบน่ารักมากเลยนะคะ
แค่ปากวะ
แบบตรงนี้เป็นมุม
วะ วะ
หลัง
วะ
มุมด้านหลังเลยนะคะ
วะแล้วปล่อยมันเอาเรื่องของมึงไปนั่งตลอด
ตรงนี้มุมที่แบบถ่ายรูปสวยนะคะ
ที่มันพร่ำพรรณนาว่ารักมันมากมาย
ก็เห็นบางคนเขาก็ไปถ่ายกลางวันนะคะ
ความรักของมึงนั้นมันไม่มีค่ากับมันหรอก
แต่ป๊อปกินว่ากลางคืนน่าจะสวยเพราะว่าจะได้เห็นแบบ
มันเห็นมึงเป็นควายแล้วมันหลอกใช้มึงทุกวัน
เขาเปิดไฟสวยงามนะคะ
ควาย ควาย
นี่ตรงซุ้มด้านหลังตรงนี้นะคะ
ควาย
จะเดินไปนะคะ
ควาย แง่
เนี่ยมันจะมีไฟสวยงามค่ะ
แง่ แง่แง่โง่เง่าเช่นนี้เอาใจมันคืนมาให้หมดเอาไว้
มุมนี้มุมอยู่ด้านหลัง ด้านหลังสุดเลยนะคะ
เก็บใจของมึงแล้วรักตัวเองให้มันมากที่สุด เออ เออ
ถ้าเราขับ
กูบอกให้
รถไปนะคะจะ
มึงน่ะเลิกเป็นควาย
ตรงนี้มุมนี้ก็จะอยู่
รักครั้งเดียวนะมันน้ำเน่าที่สุดเลย
ตรง มุมริมรั้วเลยนะคะที่ติดกับห้วยสุครีมนะคะ
ชีวิตจริงนะเว้ยแม่งไม่ใช่นิยาย ควรพอ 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 มึงคิดว่าตัวมึงเป็นอะไร ตัวมึงแม่งไม่ใช่นางเอกและแม่งก็ไม่มีหรอกเทวดาเทพบุตร ก็แค่นิยายที่เอาไว้หลอกเด็ก คนรักที่หลอกเอามึงไว้ใช้เป็นควาย มึงยังจะโง่อีกเหรอ เนี่ย
ตรงนี้นะคะก็เป็นมุมด้านหลังของร้านนี้นะคะ แต่ถ้าเราขับรถไปทางห้วยสุครีมนะคะ
เป็นคน
ก็อาจจะอยู่
ฆ่าแก ไอ้ห่าไม่สึก
ด้านหน้านะคะ
ไอ้ห่าไม่อยากแดกหญ้า
เขาจะมี รั้วนะคะ รั้ว
หญ้า
ล้อมรอบนะคะ
ไอ้ห่าไม่สึกอยากแดกหญ้า
ก็ จะมีทางให้เราเข้า
หญ้าขนหญ้าขน
ก็เข้าไปก็จะเงียบๆนะคะ
หญ้าขน สัตว์หน้าขนและแม่เป็นคนหน้าหมา
แต่ พอนั่งสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเริ่มมี
ขอโทษที่โชคชะตาพากูมาพบมึงแส
ลูกค้านะคะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
กูก็นึกว่าเจอเทพบุตรที่แท้ไม่เจอ
เงียบสงบบรรยากาศดีนะคะ
อะไร กูก็นึกว่าเจอเทพบุตรที่แท้ไม่เจอ
เย็นสบายนะคะถ้านั่งใต้ต้นไม้นะคะ
อะไร อะไร อะไร
แต่ถ้านั่งในกระโจมก็จะร้อนนะคะ
อะไร ตัวเฮีย
ร้อนแสงไฟนะคะ
ตัวเฮีย ตัวเฮีย
ตรงนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะก็จะถ่ายไปเห็น
โอ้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 แม่เจ้า
แสงไฟสวยงามมากเลยนะคะ เห็นไหม เราบอกแล้วว่ากลางคืนนะคะมันจะเห็นแสงไฟสวยงามนะคะ
ใครไม่รักเรา
แต่ภาพเราอาจจะ
ถูกต้อง
เบลอๆหน่อยนะคะ เพราะกล้องเรา ก็ เป็นกล้องโทรศัพท์นะคะ ก็ค่ากล้องก็ 48 ล้านนะคะ
โยโย่
เครื่องละ 10,000 นะคะ ของ vivo นะคะ ก็ได้ประมาณเท่านี้นะคะ เนี่ยแสงไฟในยาม ค่ำคืน ตรงนี้เป็นมุมตรงเคาน์เตอร์นะคะ
กูควร
ที่เราเดินไปให้เขา
กินข้าว ไอ้ห่าไม่สึกอยากแดกหญ้า
คิดเงินนะคะ
ไอ้ห่าไม่สึกอยากแดกหญ้า
เพราะเราขี้เกียจนั่งรอนะคะตอนนี้ช่วงนี้เด็กเสิร์ฟ
ไอ้ห่าไม่สึกอยากแดกหญ้า ไอ้ห่าไม่สึกอยากแดกหญ้า
พอเราไปนั่งนะคะเด็กเสิร์ฟแบบวิ่งกันวุ่นเลยนะคะ ลูกค้าเข้าเยอะมากนะคะ
หญ้าขน
เราก็เลยเดินมา
หญ้า หญ้าขน
คิดเงินเองนะคะ ตรงนี้จะเป็น
สัตว์หน้าขนและแม่เป็นคนหน้าหมา
นี่สวยงามมากนะคะ
ขอโทษที่โชคชะตาพากูมาพบมึงแส
จะเป็น ซุ้มๆกระโจมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีดอก
กูก็นึกว่าเจอเทพบุตรที่แท้ไม่เจอ
หญ้าสีขาวนะคะแล้วก็จะเป็นแบบว่า
อะไร
เครื่อง
กูก็นึกว่าเจอเทพบุตรที่แท้ไม่เจอ
เพลงเครื่องเสียงสมัยก่อนนะคะ แบบเป็นอาร์ตนะคะ
อะไร
แบบของโบราณนะคะ
อะไร อะไร อะไร
ก็ประมาณนี้นะคะ
ตัวเฮีย ตัวเฮีย ตัวเฮีย
ถ่ายรูปตรงมุมนี้เสร็จนะคะ ก็กลับบ้านนะคะ อิ่มอร่อย
ใครไม่รักเรา
เราก็อย่าไปรักมัน
ถูกต้อง
ใครไม่แคร์เรา เราก็อย่าไปแคร์มัน
ที่สุด
ไม่เห็นต้องสนใจ
โยโย่
ไม่เห็นต้องใส่ใจ What's up ชักกระตุก
ใครไม่รักเรา
เราก็อย่าไปรักมัน
ถูกต้อง
ใครไม่แคร์เรา เราก็อย่าไปแคร์มัน
ที่สุด
ไม่เห็นต้องสนใจ
โยโย่
ไม่เห็นต้องใส่ใจ What's up ชักกระตุก
ใครไม่รักเรา
เราก็อย่าไปรักมัน
ถูกต้อง
ใครไม่แคร์เรา เราก็อย่าไปแคร์มัน
ที่สุด
ไม่เห็นต้องสนใจ
โยโย่
ไม่เห็นต้องใส่ใจ What's up ชักกระตุก
ใครไม่รักเรา
เราก็อย่าไปรักมัน
ถูกต้อง
ใครไม่แคร์เรา เราก็อย่าไปแคร์มัน
ที่สุด
ไม่เห็นต้องสนใจ
โยโย่
ไม่เห็นต้องใส่ใจ What's up
Thanks so much
นะคะติดตามคลิป Popklin อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ